รีวิวบ้านในวันที่ 622 เอ้ย 622 อีกแล้วเหรอ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ 622 บ่อยจัง อะไรมันจะเป๊ะขนาดนี้ มีอะไรบ้างไปดู Let's go เริ่มแรกนะครับเรามาเจอกับทางเข้านะครับสุดอลังการของน้องๆฝีมือน้องๆนะไปเข้ามาในบ้านนะครับ ไปทางไหนดี ตรงไปก่อนเลยหรือไปทางซ้ายก่อนดี ไปทางตรงไปเลยแล้วกัน ตรงมาเราก็เจอกับดักหนามนะฮะเยอะแยะไปหมดเลย แล้วก็มาเจอกองไฟตรงนี้ไปด้านซ้ายมือ ด้านซ้ายมือจะพามาดูที่เก็บของนะครับ แล้วก็ที่เก็บลัทธิด้วยมี5ทั้งหมด 5 ตัวนะ ที่เก็บอุปกรณ์ต่างๆนะครับสำหรับงานคราฟของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายมือจะเป็นเครื่องชุบชีวิตอัตโนมัติแล้วก็เครื่องปรับสภาพอากาศนะครับ แล้วมีที่เก็บอุปกรณ์วัตถุดิบนิดนึงนะครับ ตรงนี้เรียบร้อย ถัดมาครับโซนขวาก็จะเป็นแยกเป็น2ฝั่งนะครับ ฝั่งแรกฝั่งที่ติดกับทางเข้าเป็นโซนนั่งเล่นนะครับ แล้วมีเตียงเด็กมากมายนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซนนั่งเล่นแล้วก็นั่งกินข้าวด้วยนะครับประมาณนี้นะครับ มีเต็นท์เด็กด้วย มีที่เปลี่ยนชุด มีห้องเปลี่ยนชุด มีบ่อน้ำพุ และถัดมานะครับ ก็จะเห็นเครื่อง TP เครื่อง teleport เนาะ แล้วก็ในนี้ก็จะมีเครื่องข้ามเวลานะครับ แล้วก็แผนที่ รวมถึงเข็มทิศแล้วก็เวลาด้วยนะ ประมาณนี้ครับผม ต่อมาเริ่มจากกองไฟเหมือนเดิมนะครับ ตรงไปอีกนิดนึงเนี่ยเราก็เจอกับห้องครัวแล้วเราเจอกับห้องครัวนะครับบอกเลยว่าอลังการมากห้องครัว มีอาหารพร้อมทานนะครับ เยอะแยะเต็มไปหมดเลย ตรงนี้เป็นสวน มีที่ทำกับข้าวสำหรับเชฟใหญ่ด้วย ดูนั่งกันแบบ ไปต่อ แล้วออกมาโซนซ้ายมือ โซนซ้ายมือก็จะเป็นเตียงนะครับ เตียงสำหรับนอนเนาะ เตียงนอนนะครับผม แล้วก็ที่นั่งเล่นนิดนึงนะครับ เอาไว้ตรงนี้หมดเลยนะครับ ดูรวมๆ เดี๋ยวให้ดูรวมๆนะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้าง ก็ประมาณนี้ และนี่นะครับก็คือทั้งหมดของวันที่ 622 นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับคะแนนเต็ม 10 เพื่อนๆคิดว่าได้เท่าไหร่ลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับ เอาถุง <laughs> วางถุงก่อน <laughs> ถือดาบขึ้นมาKFC มีโล่ไหม KFC มีโล่เปล่า KFC ไม่มีโล่ KFC เก็บโล่ เก็บโล่พี่ผมเก็บโล่พี่ แล้วก็ถือโล่นะ หันโล่ออกด้านข้าง หันหน้าออกด้านข้าง ไม่ใช่ให้ลง <laughs> ไม่ใช่ โอเคกันดั้มหันออกไปทางซ้ายตัวเองหันออกไปทางซ้ายมือตัวเอง หันไม่ใช่กันดั้มมันขวา <laughs> หันอีก หันประมาณนั้นนะ